อันนี้จะต้องไล่ลำดับนิดหนึ่ง คือ ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยจริงๆตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ประจันหน้าคนละฝ่าย แต่มันก็มีความ อะไรบางอย่างที่เราอาจจะเรียกว่าศัตรูไม่ได้เสียทีเดียว เหมือนกับแบบว่า อย่างน้อยๆผมยังเชื่อว่ามวลชนเนี่ย ไม่ว่าจะ14ล้านหรือ4อาจจะ10ล้านที่เลือกเพื่อไทย14ล้านที่เลือกก้าวไกล มันมีความพัวพันกันอยู่ เหมือนกับเปรียบเทียบว่า เลือกตั้งระยองอ่ะ ใช่ไหม ผมยังคิดว่าก็คือคนเลือกเพื่อไทยอ่ะ สมัยหน้าก็อาจจะยังเลือกเพื่อไทย แต่คราวนี้เลือกก้าวไกล ไม่เลือกประชาธิปัตย์ เราจะเห็นภาพอย่างนี้อีกไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันตั้งประจันกันเป็นศัตรูเนี่ย คือ นักการเมืองบางส่วน กับพวกที่แบกหนักๆ <laughs> อันนี้คือท่าทีที่เราต้องเดินไปในช่วงการเมืองข้างหน้านะฮะ เราต้องเดินไปในช่วงการเมืองข้างหน้า แล้วมันก็มีสองด้านของมัน มันมีสองด้านของมันก็คือว่าด้านที่หนึ่งมันคือการประณามเพื่อไทย แต่ด้านที่สองก็คือด้านที่ต่อสู้ความคิดกับเพื่อไทย นะฮะ คือ เพื่อไทยเนี่ยถ้าพูดถึงตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง ทำไมผมจะไม่รู้ เราอ่านทางก็ออกว่าเพื่อไทยเตรียมจะจับมือกับพลังประชารัฐ ใช่ไหมฮะหวังว่าจะได้สส200กว่าหรือว่าเกินครึ่ง แล้วพึ่งสวป้อม แล้วก็เข้าไปเจรจาต่อรองขอประนีประนอมกับอำนาจเพื่อเป็นรัฐบาล แนวทางนี้ผิดป่ะ ผมไม่คิดว่าผิดนะ ผมรับได้ ผมไม่ต้องแบบตรงไปตรงมาอะไรขนาดนั้นผมรับได้ แต่ประเด็นมันก็คือว่า เพื่อไทยถูกบีบจนต้องประกาศว่าไม่จับมือ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้น มันกลายเป็นว่า ในแนวทางของสองพรรค ซึ่งเรากล่าวได้ว่า ก้าวไกลทะลุเพดาน เพื่อไทยเพดานต่ำ ประชาชนเลือกก้าวไกลมากกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยต้องยอมรับ ว่าแนวทางที่ตัวเองเสนอ อ้อมๆให้เห็นว่าเพื่อประนีประนอมนั้นน่ะคนไม่ยอมรับ เสียงข้างมากในฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยอมรับ ใช่ไหมฮะ เสียงข้างมากในฝ่ายประชาธิปไตยไม่ยอมรับเพื่อไทยยัง คือผมไม่ได้จริงๆคำว่า อะไรอ่ะบางคนบอกว่า พรรคการเมืองให้คำมั่นสัญญาเรื่องนโยบายไว้เขาอาจไม่ทำก็ได้ ยังเป็นประชาธิปไตยอยู่ แต่อันนี้ไม่ใช่นโยบายนะครับ นี่เป็นเรื่องจุดยืน ของการต้านรัฐประหารสืบทอดอำนาจนะ แล้วกลายเป็นไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติและประยุทธ์ซะอีกอย่างเงี้ย อันนี้มันคือการ ละทิ้งจุดยืนรวมการซึ่งมันยิ่งกว่าตบัดสัตว์นะ อันนั้นคือด้านหนึ่งของเพื่อไทย แต่อีกด้านหนึ่งของเพื่อไทยเองเพื่อไทยเป็นพรรคที่ถนัดในการใช้อำนาจ ถนัดในการที่แบบว่าได้อำนาจแล้ว เขาก็ ยักย้ายหมายถึงว่าเขาก็คิดว่า เขาจะเข้าไปสู่อำนาจเพื่อพยายามที่จะ ทำให้มันแบบอย่างน้อยวิธีคิดการต่อสู้แสงสองแนวทางเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่ผมเรียกมันว่าการต่อสู้สองแนวทาง เพื่อไทยพยายามจะชูการต่อสู้ในแนวที่ว่าเขาเข้าไปเพื่อแบ่งอำนาจเพื่อพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้นบรรยากาศดีขึ้น นะสถานการณ์ประชาธิปไตยดีขึ้น นะ เรื่องของ ปัญหาต่างๆจะบรรเทาลงใช่ไหมฮะนั่นคือวิธีคิดของเพื่อไทย คำพูดที่เราสะท้อนได้เห็นชัดเนี่ยคือคำพูดว่า ไปไม่ถึงดวงดาวหรอกไปได้แค่ยอดมะพร้าว <laughs> ไปไม่ถึงดวงดาวไปได้แค่ยอดมะพร้าวแต่ผมบอกว่า ไอ้ตอนนี้ตัดยอดมะพร้าวลงมาเหลือแค่โคนแล้วก็ต่ำกว่าอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยการแบบว่าเราต้องต่อสู้ทางความคิดเรื่องนี้กัน ว่าคุณทำอย่างนี้ถูกเหรอไม่ต้องพูดถึงว่าการที่คุณทักษิณได้กลับบ้านด้วยนะ ว่าคุณทำอย่างนี้ถูกเหรอแล้วคุณจะทำอะไรเกิดขึ้น คราวนี้ถ้าเราดู สถานการณ์ปัจจุบัน ผมคิดว่าในช่วงต้นของ